สวัสดีครับผมป้ากันทำแล้วเนาะหลายวันแล้วไม่ได้ลงคลิปนะ5 วันได้ครับผม วันนี้เป็นคลิปต้นไม้ครับเอาใจคนรักต้นไม้น้อยเนาะ เดี๋ยวป้ามาปลูกต้นไม้ครับผมปลูกต้นไม้หรือว่าขยายพันธุ์ครับผม มีอยู่กี่ชนิดเนี่ย1 2 3 4 4ชนิดครับผม อันนี้ ยกมาพอเลย หนักหน่อยครับผมนี่ครับผม สาวน้อยปะแป้งครับเดี๋ยวผมจะตัด เนี่ยตัดต้นใหญ่ๆนี่ออกครับผมไปช้ำไหมครับ โอ้ น้ำ โอ้มาแล้วเสียง มาแล้ว ส่วนต้นนี้คือพูด่างครับผม เดี๋ยวจะพามา ขยายพันธุ์แบบง่ายๆครับพูด่างมันขยายพันธุ์ง่ายเนาะตัดเอาตี ใบมันบางงามครับผม เราติดตามเนาะ ส่วนอันนี้คือ โอ้เสียงมาทำแล้ว เราครับนี่งามอ่ะ อันนี้คือต้นอโกนิมา โกนิมาเนาะ อันนี้มันเป็นพุ่มงามครับผมมันหลายต้นเดี๋ยวผมจะ เอาออกสักต้นหนึ่งครับผม นี่ มันเบียดกันเกินเนาะ นี่จะ เอาต้นประมาณนี้ครับงามดีครับนี่ ต้นน้อยๆ กระถางน้อยๆครับผม อันนี้ผมก็ทำมา เดือนกว่าแล้วครับผมนี่ขึ้นมาแล้วหนอมัน และแหมยางคือนี่เลยครับผม บอนสีครับซื้อเป็นหัวมาครับเป็นหัวหรือเป็นเงาเนาะ เป็นหัวหรือเป็นเงาครับผมสี่หัวครับมีอยู่สี่หัวครับผม200 ปลาย บอนสีบอนด่าง โอเคครับผมมาดินก็พร้อมละดินแบบอย่างดีเด้อ ดินปลูกต้นไม้โดยเฉพาะครับ กระถางนะวันนี้จัดไป3 ใบครับกระถาง เอากระถางแบบปานกลางครับนี่ กระถางญี่ปุ่น อันนี้ถาดรองครับถึงมาใหม่ๆสดๆ อันดับแรกผมจะมา ใส่ดินกันเนาะ ใส่ดินก่อนครับผม โอ้ขอมาทำความสะอาดกวนว่ะตึกนี่ครับผม เสียงดังหน่อยครับ ปลูกต้นไม้มันจะไม่ยากนะครับผม นี่ใส่ดินลงไป อันนี้ผมจะปลูกต้นอย่างก็ ต้นในอโกนิมาก่อนครับผม ขยายพันธุ์ได้หลายรูปแบบครับอโกนิมาครับ ขยายพันธุ์ด้วยลำต้นก็ได้ครับผมถอนต้นมาแล้วก็เสียบปลั๊กเลย และแหมย่างคือตัดออกมาครับตัดออกมาเอาแต่หยอดมันเรามาปัก ได้เหมือนกันครับผมขยายพันธุ์ด้วยน้ำก็ยังได้ครับผมแก่น้ำไว้ คือหากมันออกครับ เลือกเอาต้น ที่ว่าคิดว่า มันแก่ครับผมอันนี้มันหนาเกินไปครับผม แต่มันเป็นพุ่มสวยนะ กระถางนี่ครับผมตัดมาเลยครับนี่ ตัดตรงเฉียงเฉียงแบบนี้ครับเฉียงอีนี่ ครับ ใช้คัตเตอร์แบบคมๆครับผมนี่ อันนี้ก็ เป็นการปลูกต้นไม้ในคอนโดเนี่ยในห้องเนี่ย จะในสวนเหมือนคนอื่นเขาก็เอา นี่ใบจี มันหนักเกินมันก็ แกะออกครับผม แกะออกไปเลย มันขึ้นง่ายครับต้นนี่ ขึ้นง่าย เอาเหลือประมาณนี้ หรือว่าใครจะเอาออกก็ได้ออกแฮมก็ได้ครับผม ประมาณนี้โอ้นิ้วนี่ จิ้มลงไปครับปักไปเลย ปักแล้ว เขาก็หดน้ำครับผม เอาแบบแน่นๆนะครับ อย่างนี้มันได้หดน้ำยังไงนี่ ครับ มันต้องกลัวตายครับผมหลากออกแน่นอน เพราะผมทำมาหลายกระถางแล้วครับผม จากนั้นผมเติมดินข้างๆมันหน่อย ถ้าใครอยากได้ต้นแบบมันตรงๆครับผมนี่ใจตะเกียบ นี่ ปักไว้ครับผม แล้วก็ใจฟางมัดเลยก็ได้ครับผม เชือก อย่างก็ได้ มัดให้มันต้นมันตรง เนี่ย ทำให้พอหน่อย เวลาต้นมันแข็งแรงแล้วเขาก็ตัดออกได้ครับ เนี่ยเซตไปหนึ่งกระถางครับผม ถ้าต้นมันแข็งแรงอย่างเงี้ยนี่ผมใส่กระถางน้อยครับ ใส่กระถางเล็ก อันนี้กระถางปานกลาง นี่ก็มีนะครับผมนี่ แคคตัสเนี่ย กระบองเพชรน้อย ครับผม อ้าวต้นต่อไปเนี่ยก่อน นี่เลยครับผมต้นนี่เลยเนาะ สปะสเปดเลย หันหน้าคนทำคลิปวะ หันหน้ากันเหมือนคิดถึงนะ ต้นนี้ ต้นนี้นักครับผม แต่แบบนี้ก็งามนะเนี่ยเอาทิ้งไว้แบบนี้งาม แต่ตีห้องมันมีอยู่สองต้นผมอยากขยายพันธุ์ครับผม ขยายพันธุ์แบบ เอาต้นมันขยายครับผม ต้น เหลือไว้สองต้นหนึ่งต้นสองต้นเนี่ยขึ้นมาแหมสองต้นครับผม อันนี้อย่าง อะไรนี่ คัตเตอร์หาย โอ้คัตเตอร์น้อยดีกว่า ตัดไปเลย ต้นนี้ก็ทรหดครับผมต้นนี้ก็ แข็งแกร่ง สาวน้อยปะแป้งอยู่ มาแล้วครับผม นี่ เหลือกระถางสองต้นเนี่ย มันจะได้ ไม่แย่งอาหารกันครับผม นี่ครับเอาตรงนี้ขยายพันธุ์ครับผมต้นมัน กระถางประมาณนี้ผม เอาสองข้อปะ หอด <coughs> นี่มีหากอะไร
เนี่ยเขาตัดตรงที่ตามันครับผมตามัน อันนี้ก็ใจได้มั้ยครับผมเดี๋ยวจะใจได้ไหม จะเอาตัวนี้ ที่ตามันอยู่ตรงนี้ครับตัดเลย หนึ่งตาหนึ่งตาขึ้น โอ้
แบบนี้ก็มันต้องเอาไปขวางครับผมเอาไปปักดินขึ้นเหมือนเดิมครับ เนี่ย เดี๋ยวหาดินมา <laughs> อันนี้ก็ใจได้นี่มีหากไปเนี่ย เอาไปปักแบบเอียงๆแบบนี้ก็ขึ้นครับต้นนี้
ตอนแรกว่าจะเอากระถางไงครับผมดินยังมาเถอะ ดินแต่ก็ ดินไม้ทอง นี่ครับผม ใส่ประมาณนี้ครับผม
เวลาของหดน้ำนะนี่ครับผม ตามันข้อมันหน่อย ปักไปเลยครับนี่หันแล้ว อันนี้ผมจะปักสักสามข้อครับผม ถ้ามันแตกหยอดแล้วก็ง่ายไหมก็ได้ครับถ้ามี มาเสียบไปเลยครับนี่ เสียบลงไป พอตั้งไหนตั้งลุ่มตั้งบนได้เลยเสียบลงไปครับข้ออันนี้สองข้อ เสียบลงไปครับนี่ เสียบประมาณนี้เด้อ แล้วเขาก็ เด็ดครับผม แตกหักแตกยอดเหมือนเดิมครับผม เซตไปครับผมนี่ ง่ายๆ สองอย่าง สองอย่างแล้วเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผมส่วนมากคลิปส่วนมากช่องผมลงทุกอย่าง <laughs> อยากลงอย่างก็ลงครับผม อ้าวอันที่สามยังอ่ะ อันที่สามนี่เลยครับผมตีห้องยังมีเตือ เป็นบอนสีครับผมซื้อเป็นหัวมา เนี่ยใส่ลงไปเนี่ย ใส่ไปสีหัวเลยครับผมดินมีจำกัดครับผม นี่มกไปครับ ห้องก็มก นี่ ผมเอาแช่น้ำไว้หนึ่งคืนครับ เอาแช่น้ำไว้หนึ่งคืน เพราะว่าตอนที่เขาส่งมามันแห้งครับ หมกลงไปเนี่ย จากนั้นก็เอาดินกบครับผม แบบนี้ก็ประหันแล้วนะ แค่นี้ ง่ายๆครับปลูกบอนสีด้วยเงาด้วยหัวมัน เดี๋ยวถ้ามันขึ้นมาเป็นกอเป็นกอขึ้นมาหลายๆเขาค่อยแยกครับผม เสร็จไปแล้วครับผม ชนิดที่สามนี่นะ นะครับ อ๋ออันนี้ก็ง่ายๆครับผมเดี๋ยวจะ พามาเพาะแบบใจ เดี๋ยวจะพามา ขยายแบบ ด้วยน้ำแช่น้ำ แช่น้ำกับก้อนหินสองอย่าง โอ้ยเหงื่อเข้าตาครับผม เดี๋ยวไปเอาน้ำก่อน ได้น้ำมาแล้วครับผม จากนั้นเขาก็มาตัด เอาใบ วิธีการตัด ใบไหนมาเอา นี่นะตัดไปเลยครับ แบบนี้ใจได้มั้ยเนี่ยตัดแบบนี้นะ นี่ อันนี้ใบมันงามผมจะเอาใบนี้อ่ะตัดแบบนี้เลย ตัดเฉียงเนี่ย มันเหลือประมาณเนี่ย มันเหลือประมาณนี้ครับ เนี่ยหลากมันจะออก แจ่น้ำไว้ก็ออกครับผม
ยิงเอาไปไอ้ปักดินนี่ขึ้นง่ายครับผมแต่วันนี้จะเพาะด้วยน้ำผม น้ำครับ ใส่ก้อนหินไป ใส่ก้อนหินให้มันยึดเกาะครับผม นี่ตัดแค่นี้แหละ นี่หากมันมาแล้วเนี่ย เอากี่ต้นดิเอากี่ใบดิ อันนี้นะกว่า เพราะว่า
แต่ก่อนตีห้องหนักครับผมพูด่างนี่ตัดขวางมาเหลือประมาณเนี่ย ก็เลยเอามาขยายต่อ ตัดขวางหมดเดี๋ยวนี้ครับผม แต่มันขึ้นง่ายนะขึ้นง่าย สั้นไปก้าไปนี่ อ่ะ เอาแค่นี้พอครับผมนี่ กี่ใบนี่ 4-5 ใบพอครับผม เพราะว่าผมเนี่ยทำมาแล้ว เนี่ยทำแบบนี้ครับทำได้2 วันรากมันยังขึ้นมาเดี๋ยวเอาก้อนหินใส่แบบนี้ครับ เดี๋ยวเอาไปตั้งโชว์ตั้งในห้องน้ำก็ได้ครับแบบนี้ รอให้หากมันเกาะกับ ก้อนหินดึงขึ้นมาแล้วก็เอาไปเปลี่ยนใส่โหลแก้วครับ งามๆเลย อุ้ย อ่ะอย่างตอนผมใส่ก้อนหินก่อนนะนี่ก้อนหินก็ได้ซื้อครับผม เป็นก้อนหินในต้นไม้ครับแต่ใส่โหลปลากัดก็ได้อยู่นะ ใส่ลงไปเลยครับนี่ จากนั้นเขาก็เอาใบนี่ใส่ลงไปครับ เดี๋ยวมันก็เกาะเองเดี๋ยวมันก็ไอออกห่างเองครับผม ไม่ต้องทำอย่างมากมายครับ อันนี้ใบสั้นไปเนาะเป็นยังครับผม ไม่เป็นไร แดดมาแล้ว แดดมาแล้วครับผม ใส่ก้อนหินหน่อย ก็ประมาณนี้แหละครับผม ขยายพันธุ์พูด่างด้วยก้อนหินแล้วก็น้ำ เพราะมันไออยู่ได้ถึงในดินแล้วก็ในน้ำครับผมนี่พูด่าง โอ้ ก็ตาครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เอาใจคนฮักต้นไม้เนาะ ไว้ปะกัน EP ต่อไปครับเรื่องต้นไม้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาช่องน้อยๆด้วยครับผมไว้ปะกันคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ผมไปแล้วครับผมสวัสดีครับไปแล้ว